เฝอสไตล์ชาบูเป็น à la carte ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับผมสำหรับใครที่เคยกินแล้วหรือใครที่ยังไม่เคยลองกินเนี่ยคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมระดับพี่หนวดมาทีนะครับผมต้องจัดเต็มครับเอามันทุกอย่างเลย สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองกินเฝอสไตล์ชาบูเป็น à la carte ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับผมสำหรับใครที่เคยกินแล้วหรือใครที่ยังไม่เคยลองกินเนี่ยคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมเพราะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเฝออินเตอร์ท่าเรือกาญจนบุรีครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับคนบอกว่ากลิ่นหอมชวนหิวมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและนี่ก็คือเมนูนะครับของทางร้านเนี่ยเขามีรายการอาหารเนี่ย มากกว่า 60 เมนูเลยทีเดียวเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นชุดให้ด้วยชุดละ 119 บาทนะครับระดับพี่หนวดมาทีนะครับผมต้องจัดเต็มครับเอามันทุกอย่างเลย นี่ครับมาแล้วครับอันนี้จะเป็นแบบชุดนะครับ119 บาทนะครับผมมีทั้งชุดหมูแล้วก็ชุดไก่ครับ วันนี้เรามากินคนเดียวก็สั่งแค่เบาๆพอนะครับนี่แล้วเมนูที่เราสั่งก็มาแล้วเป็นไง ทางร้านนะครับก็จะมีน้ำซุปให้เลือก2แบบนะครับผมจะมีน้ำซุปปลาแล้วก็น้ำซุปหมูนะครับแบบนี้ แล้วในส่วนของน้ำจิ้มนะครับทางร้านก็จะมี2แบบนะครับมีน้ำจิ้มสุกี้อันนี้จะเป็นรสชาติออกเผ็ดเปรี้ยวนะครับแล้วก็เป็นซอสฮอยซินครับอันนี้จะหวานเค็มนะครับแล้วก็ขอแนะนำครับผมให้เอา2อย่างนี้มาผสมกันเพื่อแบบเพิ่มอรรถรสเพิ่มรสชาติที่ดีขึ้นนะครับนี่ครับเป็น3ชั้นสไลด์นะครับแบบนี้ ไปกินไปเลย พอนี่ครับ เอาทุกคนไป กินก่อนอย่างนี้ นี่ครับโอ้โห ไปครับ น้ำจิ้มหอมมากเลยอีกหนึ่ง signature ของทางร้านนะครับเป็น หมูหมักนุ่มนะครับไป นี่สุกแล้วครับ ไป อร่อยอ่ะเรามาร้านเฝอครับก็ต้องนี่ครับเส้นเฝอนะครับที่เป็น signature ทางร้านนะครับผมใส่ไปเลย มาทุกคน อ้อมก็ให้ มาลองครับ ก็มีความ เหนียวนุ่มกว่าเส้นเล็กทั่วไปครับอีกหนึ่ง signature ทางร้านครับเป็นเบคอนพันเห็ดเข็มทองนะครับ ใส่เข้าไป นี่ก็จะเป็นหมูชีสนะครับก็เป็น signature อีกหนึ่งอย่างของทางร้านนะครับ ใส่ลงไป นี่ครับยืดออกมาแล้วนะครับหมูชีสนะครับ อย่างนี้ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับผมทางร้านเนี่ยเขาจะมีให้เลือกนะครับผมว่าเป็นแบบชาบูหรือว่าปิ้งย่างแล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง หลังจากที่ได้ลองชิมแล้วนะครับต้องบอกว่าน้ำซุปรสชาติดีมากมีความหอมกลมกล่อมเข้มข้นนะครับผมแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากๆเลยทีเดียวด้วยความที่เฝออินเตอร์เนี่ยเขาเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับผมเขาไม่ได้เป็นแฟรนไชส์โดยสาขาแรกเนี่ยเริ่มทำกันที่หาดใหญ่นะครับผมแล้วก็คืออร่อยและโด่งดังมากๆทำให้ผู้คนเนี่ยเรียกร้องมากมายนะครับผมอยากให้มาเปิดที่อื่นบ้างเขาก็เลยยกขบวนแบบนี้ที่หาดใหญ่เลยครับมาเปิดที่นี่ครับผมที่ท่าเรือกาญจนบุรีครับสำหรับใครที่อยากจะมาลองนะครับร้านก็จะเปิด 11 โมงปิด 3 ทุ่มนะครับแล้วพิกัดร้านก็จะตั้งอยู่ข้างๆกับบิ๊กซีท่าเรือครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบหรืออยากลองเฝอสไตล์ชาบูปิ้งย่างนะครับผมราคาคุ้มค่ากับรสชาติมากๆเลยทีเดียวนะครับผมกับที่นี่ร้านเฝออินเตอร์หาดใหญ่สาขาท่าเรือกาญจนบุรีอร่อยแน่นอนพี่หนวด confirm